ช่วงนี้ไปดูสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยกันบ้างนะครับ ล่าสุดนายกสมาคมก็เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจนักปั่น บี เอ็ม เอ็กซ์ ทีมชาติที่ซ้อมอยู่ที่สวนกีฬากมลครับ พลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยนายมนชัยโชคภัยบุญกิจกรรมการผู้จัดการบริษัทโรงงานฟุตบอลไทยสปอร์ติ้งกู๊ดจำกัดเดินทางมาเยี่ยมให้กำลังใจนักกีฬาจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ทีมชาตินะครับก็พูดคุยถึงการเตรียมตัวความพร้อมสภาพร่างกายสภาพรถอุปกรณ์รวมไปถึงการตรวจสนามด้วยโดยนายกสมาคมก็บอกว่าตั้งเป้าจะคว้าสองเหรียญทองจาก บี เอ็ม เอ็กซ์ Time Trial แล้วก็ Racing แต่ทั้งนี้ไม่กดดันนักกีฬาขอให้ซ้อมให้ดีและทำผลงานให้ดีเหมือนซ้อมในขณะที่โกเมสุขประเสริฐนักปั่น บี เอ็ม เอ็กซ์ ความหวังเหรียญทองของไทยที่เจ็บจากการซ้อมชิงแชมป์เอเชียที่นาโงย่าประเทศญี่ปุ่นนะฮะล่าสุดตอนนี้ก็ฟื้นฟูประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเวลาที่เหลือน่าจะฟิตทัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
เนื่องจากระยะเวลาเหลือประมาณสองอาทิตย์เนี่ยนะครับ เราก็ต้องมาถามนักกีฬาแต่ละประเภทว่า หนึ่งการกินอยู่หลับนอนเป็นยังไง สองเรื่องอุปกรณ์เรื่องสนามซ้อมสนามแข่งขัน เขาซ้อมแล้วเป็นยังไงอย่างมาที่นี่เนี่ย ก็ถามโกเมศและก็ยุทธภูมินาคแป้นว่า ความลาดชัน การขึ้นเนิน การโดดเนิน รับกันไหม ถ้ายังไม่ดีก็ ก็ฝากทางคุณเอก ของ เอฟ บี ที ช่วยปรับปรุง ตอนนี้ก็นักกีฬาบอกอยู่ในสภาพที่พร้อมแล้วแล้วก็ดี นะครับส่วนปัญหาเหลือของโกเมศที่เราเป็นห่วง ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาอีกประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ ก็น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็บอกว่าสภาพร่างกายตอนนี้ดีขึ้นเยอะแล้วกำลังทำกายภาพจากอาการเจ็บสะโพกนะฮะทั้งนี้ไม่กดดันแล้วก็มั่นใจว่าจะคว้าเหรียญทองให้ได้ครับ
นี้สภาพร่างกายก็ จากที่ล้มที่ญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ไม่ได้แย่ลงครับ ก็คือร่างกายก็ดีขึ้นครับ อาการบาดเจ็บก็ดีขึ้นเยอะขึ้นมากครับ ก็เริ่มตอนนี้ก็เริ่มซ้อมในสนามได้แล้ว ก็พยายามขี่โดดได้ปกติครับ แต่ก็ มีช่วงออกตัวครับ ยัง กดบันไดได้ไม่ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ครับ เพราะว่า เจ็บที่สะโพกครับ ก็ คิดว่าน่าจะประมาณสิ้นประมาณอาทิตย์นี้ หรือว่าอาทิตย์หน้าก็น่าจะเต็มร้อยแล้วครับ ไม่ไม่ได้กดดันตัวเองเท่าไหร่ ก็พยายามขี่ดีที่สุดครับ แล้วก็ทำออกมาให้มันไม่มีข้อผิดพลาดครับ คิดว่าถ้าเราทำออกมาแล้วไม่มีข้อผิดพลาดก็เหรียญทองก็อยู่หน้าแล้วครับ
เกมชิงชัย สิบเจ็ด เหรียญทองนะครับ บี เอ็ม เอ็กซ์ ชิง สอง เหรียญทองจาก Time Trial และ Racing ชิงชัยกันวันที่ สิบสอง และ สิบสาม ธันวาคมนี้ครับ